ป้ายแดงคันนี้เนี่ยมี 7 ล้านแน่นอนนะครับ ใส่ออปชั่นเพิ่มไปเนี่ยล้าน up แน่นอนนะครับเบ็ดเสร็จคันนี้เนี่ยไม่ต่ำกว่า 8 ล้านนะ ตัว Cayenne E Hybrid ที่เราได้มานะครับคันนี้เราได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับออก Spyder มานะมากับไมล์40,000กว่าโลนะครับถือว่าวิ่งน้อยนะครับรถปี 21 นะเราเริ่มต้นที่ภายนอกกันเลยนะครับสังเกตชุดแต่งนะครับชุดแต่งจะเป็น sport design นะครับมาใหม่หมดจดเลยนะให้ความโฉบเฉี่ยวดูทันสมัยดูสปอร์ตมากขึ้นเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกันชนหน้านะครับนี่ครับ sport design นะครับไฟหน้าเป็นแบบ Matrix LED นะครับก็จะเป็น LED 4 วงนะครับเป็น Daylight 4 ดวงนะแล้วก็ไฟเนี่ยจะมีความพิเศษก็คือถ้ามีรถนะครับขับขี่สวนทางกับเรามาเนี่ยไฟเนี่ยจะมีการ drop ลงนะครับหรือปรับไม่ให้รบกวนสายตาผู้ที่ขับขี่มาสวนทางกับเราอัตโนมัติเลยนะครับถือว่าเป็นระบบที่ดีมากๆเลยนะไฟเนี่ยไม่มีสะเก็ดหินนะครับมีการ wrap ฟิล์มใสมาให้แล้วนะครับในชุดแต่งของเขานะครับก็จะมีกันชนหน้านะครับแล้วก็ไล่จะมีคิ้วนะครับไล่มาเลยนะมี side skirt นะครับโฉบเฉี่ยวลงตัวนะครับล้อตัวสปอร์ตคลาสสิกนะครับล้อนี่ได้เป็นขอบ 22 ด้วยนะเฉพาะล้อนี้ก็คุ้มค่าแล้วครับแล้วก็สังเกตอีกง่ายๆนะครับตัว Cayenne E Hybrid เนี่ยก็คือจะมี E Hybrid เขียนไว้ที่ตรงแก้มนะครับแล้วก็จะมีสีออกเขียวๆนะครับรวมถึงปั๊มเบรกด้วยนะสังเกตง่ายนะครับถ้าขับมาเห็นสีเขียวนี่รู้เลยว่าตัวนี้เป็นตัว E Hybrid ส่วนของล้อหลังก็เช่นกันนะครับได้มาขอบ 22 นะครับแล้วดูความใหม่ของล้อทั้ง 4 วงนะไม่มีรอยถลอกนะครับไม่มีรอยครูดนะปั๊มเบรกสีเขียวเช่นกันนะครับท้ายรถของชุด Sport Design นะครับก็เป็นกันชนนะแล้วก็จะมี diffuser ด้านหลังมานะครับท่อออกฝั่งละ2นะครับเป็นท่อออกจริงนะไม่ได้ท่อออกหลอกนะเป็นไฟยาวเลยนะตาม Porsche รุ่นใหม่ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกรุ่นนะครับก็ไฟหลังจะเป็นสีดวงเหมือนกันเลยแล้วก็จะมีคำว่า Cayenne สีเขียวมาให้นะครับแล้วก็ฝาท้ายเนี่ยเป็นไฟฟ้านะกล้องมองหลังซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับเห็นนะตะเข็บนะครับทุกจุดทุกฝั่งเดิมนะแล้วก็จุดสังเกตนะครับสติกเกอร์นะครับเลขตัวถังที่อยู่ตรงนี้นะครับ ต้องอยู่ครบๆนะครับไม่มีการพ่นสีทับมานะแล้วดูห้องโดยสารโดยรวมนะครับต้องบอกเลยว่าใหญ่มากนะครับ จุของได้จุใจเลยนะ นี่ครับสภาพรถนิ่งๆเนียนๆแล้วก็อีกไฮไลท์หนึ่งนะครับมันจะมีปุ่ม ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าช่วงล่างเนี่ยจะเป็นช่วงล่างถุงลมนะครับแล้วก็สามารถปรับตรงนี้ได้เรามาดูห้องเครื่องของรถคันนี้กันนะครับก็หัวใจหลักเลยจะเป็นเครื่องยนต์นะครับ 3,000 cc V6 นะนี่จะมีสัญลักษณ์ e-hybrid มาด้วยนะครับพร้อมไฟฟ้านะแล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบพัดนะครับก็คือจะชาร์จเร็วขึ้นแล้วก็ระยะทางเนี่ยถ้าเกิดชาร์จแล้วไม่ได้ใช้เครื่องยนต์วิ่งเนี่ยใช้แบตเตอรี่อย่างเดียวเนี่ยจะวิ่งได้ถึง50 กิโลนะครับคนที่ขับใช้งานในกรุงเทพประจำวันเนี่ยก็แทบจะไม่ต้องใช้น้ำมันเลยก็ว่าได้นะกำลังสูงสุดนะครับให้มาที่ 460 กว่าแรงม้านะโดยประมาณนะครับแล้วก็แรงบิดเนี่ยอยู่ที่ 700 นิวตันเมตรนะทั้งเครื่องยนต์และแบตเตอรี่เลยถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับกับรถ body ขนาดนี้นะ SUV นะครับเป็น SUV ที่ขับสนุกมากๆเลยแล้วก็สังเกตดูความใหม่นะครับรถไมล์น้อยต้องแบบนี้นะดูแผ่นฝากระโปรงนะครับอันเนี้ย ให้ 90% up ไม่มีความลุ่ยไม่มีลอกเลยนะ แล้วดูตะเข็บทุกอย่างเดิมหมดนะครับ รถคันนี้ถือว่าสภาพดีมากนะ แล้วดูพลาสติกต่างๆนะครับ ไม่มีกรอบไม่มีแตกนะครับ ฝาครอบต่างๆอยู่ครบนะ รถคันนี้นะครับคานหน้าเดิม แก้มเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะ ดูหัวน็อตนะครับ ไม่มีรอยไขไม่มีรอยพ่นทับมานะ แล้วก็จุดสังเกตนะครับ จะมี plate นะครับเป็นสติกเกอร์นะครับ เลขตัวถังเนี่ยติดอยู่ตามจุดต่างๆของตัวรถนะจุดสังเกตนะครับว่ารถเดิมไหมถ้าเคยมีทำสีมาหรือมีชนมาเนี่ยสติกเกอร์พวกนี้จะต้องหลุดลอกไปนะครับหรือมีการพ่นสีทับนะดูในส่วนของภายในกันเลยนะครับ เริ่มจากแผงประตูเลยนะ สังเกตแผงประตูสวยงามนะครับ แล้วคันนี้เนี่ยเป็นดำสนิทนะครับ มากับเครื่องเสียง Bose นะครับรอบทิศทางเลยนะ Memory Seat นะครับได้ 3 ตำแหน่งด้วยกันนะ เบาะตัวนี้นะครับให้มาถึง 18 ทิศทางด้วยกันนะครับ ดูสภาพตัวเบาะนะครับ ไม่มีล้มนะครับ ไม่มียับนะ คันนี้ถือว่าใช้น้อยนะครับ ก็สภาพดี ตัวเบาะเนี่ยมี stitching ได้นะครับ สีดำมานะ ไม่ได้เล่นสีเลยนะครับ ให้ความอารมณ์ที่เป็นสปอร์ตดุดันนะตัวนี้ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ต้องบอกว่าผมในสูง 170 นะ เหลือๆนั่งสบายๆเลยนะครับ แล้วก็ดู headroom กับ legroom ที่เหลือนะคนสูง 180 เนี่ย ไม่ต้องห่วงปัญหาเลยนั่งสบายแน่นอน แอร์หลังมีมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เบาะเนี่ยสามารถปรับพับได้ด้วยนะครับ นี่สามารถปรับที่ตรงนี้นะครับ แค่ดึงขึ้นมาเบาะก็ตีลงมานะครับแล้วก็กดลงไปให้มันล็อกนะตัวนี้ ออกแบบมาดีนะครับ รถบางรุ่นเนี่ยแค่พับลงไปแต่ไม่ล็อกนะกันล็อกให้เราด้วยนะครับ แล้วก็เวลาจะเอาขึ้นเนี่ยเราก็กดนี้อีกทีหนึ่งก็เอาขึ้นมาได้ แล้วก็ดูเบาะหลังนะครับ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยยับ ไม่มีรอยย่นนะบ่งบอกเลยว่าเจ้าของเก่าเนี่ยแทบไม่ค่อยนั่งด้านหลังเลยนะครับ ดูพวงมาลัยนะครับ ออกเป็นแบบ GT นะ เป็น 3 ก้านนะครับ ให้อารมณ์สปอร์ตเป็นอย่างมากเลย ดูพวงมาลัยนะ อย่างที่บอกว่าสังเกตได้นะครับว่าถ้ารถไมล์เยอะเนี่ย มันจะมีความมันของพวงมาลัยนะครับ อันนี้พวงมาลัยยังมีความด้านอยู่นะ ตะขงตะเข็บก็คือยังครบนะครับ ไม่มีถลอก ไม่มีลุ่ยนะ ไม่มีลอก และดูไฮไลท์เลย ปุ่มกดตรงกลางเนี่ยครับเขาชื่อresponse sport response นะครับ ถ้าเรากดลงไปเนี่ย มันจะมีคำว่า sport response ขึ้นมาที่หน้าจอบริเวณนี้นะครับ แล้วก็เขาจะดึงสมรรถนะทั้งหมดของตัวรถออกมาเนี่ย 20 วินาทีนะ ก็กดปุ๊บเนี่ยเหมือนเราติด NOS เลย ให้ลมขับขี่ที่มันมากๆเลยนะครับ Cruise Control ก็จะอยู่ทางซ้ายมือเป็นก้านนะ ถือว่าใช้งานได้ง่ายนะครับ แล้วก็ Paddle Shift ตัวนี้เนี่ยให้มานะครับ เป็น Paddle Shift แบบอลูมิเนียมด้วย เวลาผิวสัมผัสเนี่ยค่อนข้าง มั่นคงนะครับ ให้อารมณ์ที่ค่อนข้างดีมากๆเลย รถคันนี้วิ่งอยู่ที่ 49,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับ รถปี 21 เนี่ยวิ่ง 49,000 ตกวิ่งปีละหมื่นโลเอง ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับ แล้วก็รถวิ่งน้อยเนี่ยมันต้องมากับความใหม่ สังเกตหน้าจอนะครับ ไม่มีรอยถลอกนะครับ display ต่างๆ สวยงามเงาๆเลยนะ ดูเครื่องเสียงนะครับ ระบบต่างๆเนี่ยหน้าจอดูความเงาดูความใหม่นะครับ แล้วเจ้าของเนี่ยได้ติดนะครับ ฟิล์มกันรอยทุกจุดเลยนะ ถือว่ารักรถมากๆนะครับ ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือนาฬิกา sport chrono นะครับ ก็คือถ้ามีซื้อ Porsche เมื่อไหร่เนี่ยตัวนี้ต้องของคู่กันนะ ไม่มีนี่ถือว่าไม่ครบนะครับ ถือว่าไม่ได้ขับ Porsche นะ แล้วก็สังเกตดูคอนโซลไม่มีถลอก ไม่มีซีดนะ แล้วตะเข็บได้นะครับ ยังอยู่ไม่มีลุ่ยนะ ไม่มีย่น ถือว่าคันนี้คอนโซลสวยมากๆนะครับ หลังคาตัวนี้ก็ได้เป็น panoramic sunroof นะครับ แล้วก็สามารถนะครับ สไลด์ปิดกันแดดได้นะครับ ทั้งบานเลยนะ กลางคืนเนี่ยเวลาเปิดก็ให้อารมณ์การขับขี่ที่สบายตามากขึ้นนะครับจอตัวนี้ก็ควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ภายในรถได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่นะนี่ครับ Hybrid Sport เราจะปรับที่พวงมาลัยก็ได้ หรือจะปรับที่จอตัวนี้ก็ได้ Apple CarPlay เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยควบคุมได้หมด แล้วก็บางคนน่ะที่ใช้จอไม่ถนัดนะ ยังชินกับปุ่มกดเดิมๆเนี่ยก็จะสามารถมาปรับอุณหภูมิแอร์นะครับหรือฟังก์ชันบางอย่างเนี่ยที่ตัวคอนโซลตรงกลางได้นะครับ ก็ออกเป็นสีแนว piano black ตัดด้วยเงินมานะ สังเกตกดไม่ติดแต่เวลาเรากดทีนึงเนี่ยอารมณ์ที่กดเบาๆนะครับ ให้อารมณ์ที่ค่อนข้าง luxury หรูหราและติดสปอร์ตมามากๆเลย ก็อย่างที่บอกไปข้างต้นว่าคันนี้เป็นระบบช่วงล่างถุงลมนะครับ สามารถปรับระดับได้ก็สามารถปรับได้ที่ปุ่มนี้ครับก็คือจะมีกด 1 และ 2 จะมีไฟ 2 ดวง 2 ระดับนะครับ แต่ข้อบ่งใช้งานก็คือเวลาเราขับขี่เนี่ยอย่าปรับระดับถุงลมขึ้นไปสูงที่สุดนะครับเพราะว่าถนนบ้านเราเนี่ยมีการกระแทกค่อนข้างเยอะหลุมบ่อเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการขับขี่ควรจะปรับมาที่ระดับต่ำหรือระดับ normal นะครับจะเป็นขับขี่ที่ดีที่สุดที่แตกกันก็เพราะปรับสูงๆเนี่ยแล้วไปขับกันนะครับก็พบปัญหาถุงลมระเบิดถุงลมแตกได้นะ มี book manual มาให้ครบนะครับ นี่ book ยังอยู่นะเดี๋ยวดูให้ ยังอยู่ครบนะ แล้วก็คันนี้เนี่ยเจ้าของเขาได้ทำการถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้วกรองแอร์กรองอากาศกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ทำมาเรียบร้อยนะ เพิ่งเข้ามาเดือนพฤษภาปี 25 เลย เพราะฉะนั้นนี่คันนี้service ไปแล้วเอาไปใช้งานต่อได้เลย ก็สมแล้วนะครับที่เขาบอกว่าเป็นรถ SUV ที่ดีที่สุดในโลกอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะในการขับขี่นะ ความปลอดภัยนะครับป้ายแดงคันนี้เนี่ยมี 7 ล้านแน่นอนนะครับ ใส่ออปชั่นเพิ่มไปเนี่ยล้าน up แน่นอนนะครับเบ็ดเสร็จคันนี้เนี่ยไม่ต่ำกว่า 8 ล้านนะ วันนี้นะครับเราเสนอขายที่ 3,890,000 เท่านั้นนะครับ ก็ได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์น้อย 49,000 กิโลเท่านั้นนะ แล้วเป็น 49,000 กิโลที่ service มาให้แล้วนะครับ พร้อมใช้งานได้เลย ไม่มีอุบัติเหตุการันตีให้ 100%นะครับ ไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะ ถ้าสนใจนะครับ ก็เจอกันได้ที่ G35 Garage นะครับ